เฮ็ดท่าใดมันคือเป็นแบบนั้นหมด
มาจากอันอันนั้นเนาะคนคนคนดินเนาะมัน
อ๋อ อันคุณขุดขุดน่านผักหั่นบ่จุเจ้าปลูกผักบ่
อืม แม่น
เรียบร้อยเลย เนื้อมันนำหลายๆ
เนาะ
นี่ อืมแต่ว่า <laughs> เอาดีๆแม่
เอ๊ะ เอามาแล้ว อืม มองมองเข้าไป
ลักไปบ่ส่วนเลย จุเจ้าไปกินหมดเท่าใดซั่นน่ะ ทักทายได้มะโดนเราบ่ได้เห็นกันนี่ โอเคเนาะสบายดีน้องอาเซ็งเนาะ
สบายดี
เป็นซุบๆส้มๆแถมผู้ใดก็ได้เอ่ยฟาร์มก็คือบ่มีแฮงเลยมื้อนี้นะ ไปออกเฮ็ดงานมาบ่เป็นจั่งใด
เจ็บมือ
เจ็บมือ <laughs> ใส่เบิ่งดู มีการอันถ่ายมาอวดอีกเนาะ โอ้โห เรียบร้อยเกมไปแล้วหนึ่ง เจ้าเฮ็ดท่าใดมันคือเป็นแบบนั้นหมด
มาจากอันอันนั้นเนาะคนคนคนดินเนาะมัน
อ๋อ อันคุณขุดขุดน่านผักหั่นบ่จุเจ้าปลูกผักบ่
อืม แม่น
เนาะห้องน้องนาลาก็ปลูกผักตินั่นล่ะ บ่ได้ปลูก เอาเหรออันขุดๆหั่นแม่นเฮ็ดหยัง
ปลูกมะเขือ
อืมปลูกมักถั่ว อันปลูกมาขายหรือว่าปลูกมาไว้กินหรือปลูกเฮ็ดหยัง
อาจารย์ว่าบ่มักไข่แต่บ่รู้ว่าสิได้ไข่บ่
เออ อันเอ้ยฟาร์มเบิ่งก็ดินก็คือสิบ่โอเคเนาะ
อืม
ดินมันเป็นจั่งใดจุเจ้าปลูกอยู่บ่อนใด
อยู่บ่อน
ปลูกอยู่อั่นห้องพักหั้นเด้ห้องพักสีแดง
เขาอ่านที่คีเนียนะ
หลังหอพักบ่
อืม บ่แม่นนางอยู่อัน
ห้องพักอยู่นี้ มันอยู่ฝั่งนี้
อืม
หอพักหอพักอยู่นี่บ่แล้วมันอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฟากเขาขายอั่นหมูนะ
อ๋อ อันฝั่งอันเขาเลี้ยงหมูหั่นบ่ มันดินบ่งามบ่แม่นติบ่นั่นน่ะมันก็สิได้ขายนำเขาอยู่บ่
บ่ได้ไข่เด้เฮ็ดได้อ่ะบ่งาม
เฮ็ดจักห้อง เฮ็ดหมดทุกห้องเลยมหนึ่งจำมเจ็ด
มสี่
อ๋อมสี่มห้ามหกมเจ็ดเฮ็ดแต่ผู้ใหญ่เนาะ
อืม
กินกินกินมะกล้วย เอา อันนั้นส้มส้มน่ะ กินอยู่บ่กินเฮาเอาไปตำเอ้ยฟาร์มกินคำเดียว
อืม
โอ้โหจักเอ้ยฟาร์มยากอยากหลับแล้วเอ้ยฟาร์มกินคำเดียวแล้ว เรียบร้อยเลย เนื้อมันนำหลายๆ
เนาะ
นี่ อืมแต่ว่า <laughs> เอาดีๆแม่
เอ๊ะ เอามาแล้ว
เนื้อหลายๆน้ำหลายๆคือสิแซ่บๆเนี่ยเอาใส่ปากเท่านั้นแหละ
โอ้เขา
นั่นละกดส้มเลยนะเอ้ยฟาร์มบ่เคยเห็นส้มขนาดนั้นเลยเอ้ยฟาร์มไปอันนั้นมาเนาะไปบ้านนาทางมาเนาะเอ้ยฟาร์มเห็นแล้วเอ้ยฟาร์มว่าอู้คือสิแซ่บแซ่บหวานหวานเนี่ยเอ้ยฟาร์มจับแล้วน้ำลายลายมาใส่ปากเท่านั้นแหละ <laughs> รู้เรื่อง <laughs> เต้นท่าเดียวกันเลยอันกินส้มมันนะ นานามายังเกาะสิกลับแล้วสิกลับไปเฮือนแล้วบ่ หรือว่าสิกลับจังใด
อาเซนเลย
โอ้น่ารักเลย
เมื่อกี้นี่นะนานามาตุตุข่อยก็สิกลับแล้ว
ไปเว้าคือสิรถอาเซงอาเซงกลับ
น่ารักมาแต่งหน้าแต่
โอเค กลับซะ สิเทียมกันขนาดนั้นกลับซะไป เฮาเฮาโดนแล้วเนาะอาเซ็งตั้งแต่อันบุญส่งเฮือแล้วเฮาก็บ่ได้ลิ้นนำกันเลยเนาะแม่นบ่ เออแล้วก็มือเฮาแกะกล่องหั่นเนาะ อือก็โดนเติบแล้วซั่นน่ะ คิดฮอดเด้ไปบ้านนาทางนาลาก็บ่ไปนำเลย อาเซ็งก็บ่ไปเลย
อาเซงไม่เคยบอกให้ไปก็มาไปแทน
ฮะ ว่าหยังเกาะ
ไปบอกอาเซงเอาขี่รถอาเซงไปละ
อ่าไปฟังเข้าไปไฟบ่ฮู้เลยน่ารักบ่
บ่ฮู้ซะเอ้ยฟาร์มก็แชตบอกเจ้าได้บ่แม่นติ เออ
น่ารัก
แม่นแหละเนาะเอ้ยฟาร์มแชตบอกนาลาแต่ว่าเอ้ยฟาร์มแชตนำเจ้าแล้วล่มเรื่องนึงต่างหากเนาะเฮาล่มเรื่องไปเกี่ยวเขาพุ่นน่ะเนาะ <laughs> แม่นแหละ แล้วก็อันตอนแรกมื้อนั้นมาแล้วพอดีอาเซ็กมาดึกแม่นบ่ อะอันเอ้ยฟาร์มแชตหาตั้งแต่เช้าแล้วตอนแลงเห็นอันอาเซ็งแชตมา แล้วเอ้ยฟาร์มแชตนำนาลาแม่นแต่เช้ามื้อนั้นก็เลยลืม มันสับสนนะ <laughs> แชตแชตหลายคน สมมุติจีบผู้บ่าวหลายคนนี่สิเฮ็ดแนวใดเนาะ <laughs> อาเซ็งเนาะ ถามคนนั้นว่ากินข้าวแล้วบ่แล้วลงไปถามอีกฮักเด้อบ่ได้เด้อผิดคนเนาะ สิกินอยู่บ่ตำน่ะสิกินได้อยู่บ่
ตำยัง
ตำมักอันนั้นหั้นน่ะ
โอ้ข้อยว่ากินบ่ได้เด้
กินบ่ได้บ่
อืม
แต่ว่าอันเอาน้ำตาลมาใส่แล้วบ่ตำเลยนะเอาน้ำตาลเอามะเขือมาใส่นี่คือสิแซ่บ แต่ก็คือสิกินบ่ได้เนาะส้มโพดเนาะ
อืม
เอื้อยฟาร์มบ่เคยเห็นส้มขนาดนั้นเลยขนาดของเอื้อยฟาร์มอยู่หลังบ้านหั้นว่าส้มยังบ่สู้ตัวนี้เลย
อืม
อืมส้มว่างามเด้อโอ้ นั่นแหละเออจั่งซั้นตั่วคนงามก็ได้ <laughs> เว้าแล้วแอกตา คือเป็นซุบๆส้มๆ พากันไปเฮ็ดหยังมาบ่ได้เห็นกันสี่ห้ามื้อหนึ่ง เบิ่งดูนี่
อืม
มีความลับแล้วนั่งแบบนี้แล้วมิดๆนี่แปลกๆนี่
อืม
จับจับพิรุธก่อนว่าผู้ใดมีความลับหลายกว่าหมู่ น่าจะแม่นนาราแหล้วนี่ความลับน้อย
ข้อยบ่มี
<laughs>
แผนข้อยบ่มีข้อยตั้งหน้าเป็นแนวนี้
บ่อันอะอาเซ็งเว้าแล้วอาเซ็งลบหน้านี่ต้องแม่นอาเซ็งแล้วมีหลาย
อืม
โยนไปโยนมาเนาะบ่แม่นเด้อรวมๆแล้วก็เอื้อยฟาร์มคิดฮอดพวกเจ้าหั้นแหละ เดี๋ยวนี้แม่นอันกลางกลางเว้นสั้นแล้วเนาะแม่นบ่เบิ่งแหมสี่โมงยังบ่ห้าโมงแล้วตะเว็นตกดินละมีอันส่องแต่บอนผ้าหันปกติถ้าสี่โมงนี้ยังแจ้งๆอยู่
เนาะ
แม่นแม่นเบิ่งแม่นี่ห้าก็สี่โมงห้าสิบเจ็ดนี่ดิยังบ่ทันฮอดอันห้าโมงเลยแล้ว มันอาการรู้สึกว่ามันคือหกโมงแล้วเนาะนั่นละช่วงหนึงอันกลางเว็นมันยาวหั้นนะเจ็ดโมงแล้วยังบ้านเฮาแบบมันนานค่ำอยู่แล้วหั้นนะแต่ว่าเจ็ดโมงแล้วยังแจ้งๆอยู่ เทียบใส่อันทางทางใต้หั้นเราประมาณช่วงอันเจ็ดโมงเฮาค่ำนี่ของเขานี่หกโมงก็มืดหมดแล้ว มื้ออื่นมาปั่นข้าวซอยเอื้อยเด้อเด้อ <laughs> ยกใส่ยกใส่ยกใส่หั้นน่ะ อัน แต่ละเทื่อว่าเอื้อยเฮ็ดเวียกบ่ส่วนบัดมื้อนั้นเอื้อยชวนมาเกี่ยวข้าวนำเอื้อยก็บ่มานั่นล่ะน่ะอาเซ็งคือกันบ่มาเลย <laughs> ยิ้มแปลก
เอาเสียงไปให้
ๆอาเซ็งก็ไปให้เนาะ
อ๋อแล้วมันก็ตัวกระเทียไอ้ฟาร์มไปอุ่นเหมือนเรื่องก่อนนึงดูดูดูแต่นึง
มันค่อยขี้ค้านมา
ยิ้ม เจ้าขี้คร้านมา
แล้วรู้สึกว่าเป็นใครเขาไปให้มานะไม่ไม่นะ
มื้อนั้นทันบ่
อืมค่อยไปให้มาไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าค่อยสิเป็นไข้นะแต่ว่าค่อยบอกบอกไอ้ฟังว่าค่อยเป็นไข้ค่อยเลยบอกตัวเอ้ยฟัง
<laughs> ตัวเอ้ยฟาร์มน่ะมาบอกเอ้ยฟาร์มนี่
อืมแต่ความจริงแล้วค่อยเป็นไข้
มันเป็นเมื่อยๆมันบ่
อืมไม่ไม่รู้สึกว่าสีหามตลอดตลอดนะ
แล้วแล้วอาการเป็นแนวใดหลังจากนั้น
รู้สึกว่าบ่ฮู้แหละ
บ่แล้วแล้วอันเจ็บหัวแบบต้องได้กินยาเป็นไข้หรือว่ามันอาการสิเป็นแต่บ่เป็นหรือเป็นแบบใดหั้นน่ะ
มันอาการคือสิเป็นแล้วค่อยกินยาซะ
อ๋อแล้วก็เลยดีเลยแล้วก็เลยบ่เป็นบ่เป็นหยังเนาะเอื้อยเว้าหยอกซื่อๆเอื้อยก็เกี่ยวแล้วแล้ว
อืมอืม
มีแต่มื้ออื่นปั่นแล้วก็ได้กินข้าวใหม่แหละเอื้อยบัดนี้น้องอาเซ็งเด้ได้กินข้าวใหม่แล้วบ่
ยัง
คืออาเซงอย่าว่าค่ะอ๋อคือบ่ไปช่วยไอ้ความเกี่ยวเขาเขาก็ได้ไปกินข้าวไอ้ความตลอด
บ่เป็นหยังทันก็มาบ่ทันก็บ่เป็นหยังเอื้อยเอื้อยฟาร์มก็เว้าหยอกพวกเจ้าซื่อ
เออเวลาน้องเซ็งไปให้นี่มาหอเหือนนี่เป๊กโห
ๆมื้อที่อันบอกเอื้อยฟาร์มว่าสิไปไร่หั้นบ่ไปเกี่ยวข้าวซอยแม่หั้นบ่เอาเกี่ยวแล้วบ่ทันตีบ่ตีหรือว่าเอาจักรไปปั่น
เกี่ยวเขาอัน เกี่ยวเขาเจ้าแล้วอย่างเขาเนี่ย
อืมแล้วเขาเจ้าแต่ว่ายังข้าวเหนียว
อืม
อันไร่สูงๆแบบนั้นแม่นเฮาตีคือแต่เก่าหรือว่าเอาจักรไปปั่นเอา
เอาจากไปปั๊ม
เฮ็ดจั่งใดเอาใส่รถซิ่งขึ้นไปแม่นบ่
แม่น
อืมน้องอาเซ็งสิได้กินข้าวใหม่แล้วนาลามากินข้าวใหม่เฮือนเอื้อยเด้อนาลาบ่ได้เฮ็ดไร่ <laughs> บ่ได้เฮ็ดไร่เขาเนาะไร่อันอื่นเฮ็ดหมดแต่ว่าไร่เขาบ่ได้เฮ็ดอาเซ็งคือกันมา
เลย
ก็ได้กินคือกันแหล้ว
มาอันเอาข้าวใหม่ข้าวจ้าวมาปั่นเด้อเพราะว่าปีนี้นาเอื้อยเฮ็ดข้าวเหนียวเด้ปีนี้นะบ่ได้เฮ็ดข้าวจ้าวมากินข้าวเหนียวเฮือนเอื้อยเด้อบัดนี้ นั่นล่ะก็สิได้กินข้าวไหม้คือกันบ่
ได้
ไปเอาของไผ
เอาห้อง ห้องน้ำเด้
อ๋อ เพราะว่าทุกปีต้องมีกินข้าวไหม้แม่นบ่ เผ่าจิเจ้ามีบ่หรือบ่มี
บ่มีก็ได้
อ๋อบ่มีก็ได้เนาะ แบบว่าเวลากินข้าวไหม้แล้วมาเฮ็ดมาจมหั้นน่ะบ่มีวะเผ่าจุเจ้าน่ะ
ส่วนมากนี้จะมีน่าจะมี
อืม
แต่บ่มีก็ได้เห็น
มีแต่บ่มีก็ได้ เผ่าเผ่าเอื้อยแม่นต้องคันถ้าได้เฮ็ดนาหรือเฮ็ดไร่น่ะแม่นต้องได้เฮ็ดอันจมหั้นนะอันเฮากินข้าวไหม้แล้วเฮาจมน่ะได้จมหมดทุกปี แต่ว่าของเอื้อยฟาร์มนี่กินข้าวไหม้ก่อนแล้วค่อยเกี่ยว มื้อนั้นเอื้อยฟาร์มไปนาหั้นเด้ไปเก็บหอยแล้วก็ไปเอาข้าวมาแล้วก็มาเฮ็ดแล้วแล้วแล้วก็หลังจากปั้นแล้วแล้วก็มาซี่แล้วก็กินได้ปกติเลยบัดนี้ น้องอาเซ็งยังอีกหลายมื้อบ่เจ้าจั่งสิได้กิน
ยังไรมื้อ เกี่ยวบ่แล้วเธอดิ
อืม มีแต่พ่อกับแม่หั้นบ่เกี่ยวนำกันสองคน
กับเอยกับอืม
พี่น้องไปเกี่ยวซอยบ่
มีเอยกับอันนั้นมีเอยซิแหละ <laughs> แม่ดัง
อ๋อเอื้อยอ้ายเคยบ่ไป มีแต่เอื้อยไปซอย
เอยเคยก็ไปแต่
อืม
เขามีเวียกแล้วเขาบ่ไป
อ๋อ ก็คือว่างแล้วไปซอยกันเนาะ
อืม
เอาแฮงกันบ่หรือว่าซอยซื่อๆ
ช่วยซื่อๆเจ้าช่วยค่อยแล้วเราค่อยไปช่วยเจ้า
อันนั้นแหละเอาแฮงกัน
อืม
<laughs> เฮ็ดช่วยกันเนาะ
อืม
เพราะว่า
ก็ไปอยู่นำกันเพื่อน
เออ เพราะว่าอันไร่ไกลโพดบ่บ่มีคนไปรับจ้างเนาะ
อืม
แบบเราเราจ้างคนไปหั้นน่ะ
อืม
แต่แต่ก็บ่มีเวียกหลายเนาะก็เลยเฮ็ดเองก็ได้ ถ้าว่ามีหลายนี่ให้เขาเจ้ารับเหมาบ่ แบบให้เขามาเกี่ยวให้เราหมดไร่เลยหั้นน่ะ
เออคันมีได้นี่ก็
แล้วเราจ้างเขาหั้นน่ะ
ให้แต่บ่มี
อืม
หัวห้อง
มักเดยบ่ทันพอตัดเนาะ โอเคน้องนาราเด้ได้รับเงินมักเดยแล้วบ่ ยังเลย
ยัง
สู้ๆเด้อจักหน่อยก็ได้รับ
เออ
รับเงินมักเดยพอดีกินปีใหม่เลยเนาะ ปีใหม่ม้งหั้นน่ะไกลแล้วเด้ เดือนมื้อ
จ้า
มื้ออื่นนี้ก็หมดแล้วก็เดือนสิบเอ็ดแล้ว ได้ยินเสียงคอกๆแคกๆกระแลงกลองกระแลงแล้ว เบิ่งดู ว้าว กินคือน้ำลายไหลเลยว่ะอาเซ็ง โอ้โห
ตับอ้อน
เส้นบักฮุงรุ่นใหม่ น้องอาเซ็ง อันนี้แม่นตำมายังนี่ตำบักฮุง
ตำเส้นเอ่อลงมาบัง
ตำเส้นหลวงพระบาง นี่น้องอาเซ็งบอกว่าตำบักฮุงสูตรใหม่ตำหลวงพระบาง อืม อืม มังฮุงอันไก่สิสุกแล้วนะเนาะมันคือหวานๆแบบนั้นเนาะหรือว่าอาเซ็งใส่น้ำตาลหลาย
ใช่นั้นเลย
<laughs> ช็อตฟิลเลยพี่น้องเอ้ยนี่น้ำลายไหลย้อย เจอกันต้องมีกินเนาะอาเซ็งเนาะคันบ่มีกินแล้วแม่นเฮาบ่ได้เจอกันเด้อ
แมน แมนแล้ว
น่าเรากินแซ่บ
เอา กินซีมเบิ่งดูอาเซ็งฝีมือตัวเองนะดารานั่งเบิ่งอีกแล้ว
หัวแซ่บอยู่แล้ว
หัวแซ่บอยู่แล้ว
ค่อยกินคำเดียวค่อยเจ็บคอหรอก
อ่ะ จัดไปแซ่บๆมาแม่โลกี้มากินไหม
แม่
เดี๋ยวอาเซ็งยับมาให้โลกี้อยู่ทางเทิงก็ได้ยับมาทางพี่นะอืม เอาเลย นี่ เป็นอะไรกิน
แซ่บกว่า
ฝีมือหมู่หรือว่าฝีมือตัวเองบ่
ฝีมือบ่ฮู้
แซ่บแมนน้องนะ
เส้นน้องนาราเฮ็ดเนาะนี่คลิปให้เบิ่งได้เส้นเส้นหลวงพระบางเนาะตำเส้นหลวงพระบางว่าซั่นโอ้เฮ็ดซะ
เป็นสัญญาโอ้อยู่สัญญา
เสียง เสียงน้องอาเซ็งย้ำจนเอ้ยฟาร์มกลืนน้ำลายอืมนักไปบ่ส่วนเลยที่จะไปกินมาเท่าได้จัง
เรียน
ฉันฉันสิไปกินจังซี่มาแม่มากินตำบักหุ่งนี่น่ะไปนั่งเสื่องยังอยู่หั่น <laughs> เจ็บคอค่อยออกออกเออค่อยออกบ่ออกแล้วนี่แต่ว่าเสียงหัวต้องดังๆเนาะ